แฟนผมชอบดูดรสชาติของตีนไก่แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะครับ
ที่รัก กินอันนี้ให้หน่อยสิ
อืม แล้วเธอไม่กินเนื้อมันเหรออร่อยมากเลยนะ
ไม่อ่ะฉันชอบกินรสชาติมันมากกว่า
งั้น ถ้าเธอชอบอ่ะเรามาเปิดร้านขายกันไหม
เอาดิที่รักนี่ฉลาดจริงเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วจ้า ตีนจ้าถุงสุดท้ายแล้วจ้าสดใหม่อร่อยกรอบจ้า
ลุงคะเอาตีนหนึ่งถุงค่ะ
ได้ครับ
เท่าไหร่คะ
ใจเย็นสิหนูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ ห้าสิบบาทครับ
สแกนจ่ายค่ะ
ได้เลยครับ
มีถุงไหมคะ
ไม่มีอะแบบนั้นล่ะเดี๋ยวก็กินแล้วไปไปไปเกะกะหน้าร้าน ที่รักเราขายหมดแล้ว
ที่รักเก่งจังเลยอ่ะที่รักเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับ
อันนี้รางวัลคนเก่ง
แล้วอันนี้ของคุณ ดูมีความสุขกันใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ตุ๊กตาเราเลิกกันเถอะ
อะไรกันกบ อยู่ดีๆก็จะมาเลิกกับฉันน่ะ ตุ๊กตาผิดอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาไม่ผิดหรอก
แล้วทำไมต้องเลิกกับตุ๊กตาด้วยอ่ะเป็นเพราะว่าตุ๊กตากินตีนไก่มากเกินไปเหรอ
เปล่า ผมแค่มีคนดูดตีนไก่ให้ผมใหม่แล้ว
ไอ้ทุเรศไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ทุกคนคะอย่าไปซื้อร้านมันค่ะ มันอมมารสชาติไก่ไปหมดแล้ว
เฮ้ย ทำไมผลมันออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ มันไม่จริงใช่ไหมครับคุณหมอ
ผลถูกต้องแล้วค่ะ หมอตรวจครบหมดแล้ว เสียใจด้วยนะคะ คุณเป็นเกาต์ระยะสุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เลิกกินเนี่ย คุณจะต้องตัดขาเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะคะ
แต่ แฟนผมเขาชอบกินตีนไก่มากเลยนะครับ
หมอทำได้แค่แนะนำเท่านั้นเองค่ะ สุดแล้วแต่คุณจะพิจารณาเลย
กบ
คุณกลับมาอีกทำไมอ่ะ ผมไม่ได้ดีพอ ผมไม่ได้ชอบในสิ่งที่คุณต้องการ
ฉันรู้นะว่าคุณอ่ะกลัวอะไรเป็นอะไร
ใช่ค่ะ คุณกบไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แค่มีความดันนิดหน่อย
แล้วที่คุณหมอบอกผมล่ะ
มันเป็นกุศโลบายเพื่อไม่ให้คุณกินมันเยอะไปมากกว่านี้ค่ะ
ต่อไปเนี้ย ฉันจะเลิกกินตีนไก่เพื่อคุณนะกบ
ขอบคุณมากนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ